เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ที่สวยมาก เพราะว่าเห็นบนเรือนร่างแล้ว เป็น rose gold ที่แบบใส่แล้วขับผิว ใส่แล้วแบบดูมีพลัง
ค่ะแล้วก็รู้สึกคอลเลกชันมัน modern มากเป็น everyday wear ได้หรือว่าอยากใส่ออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกชอบชอบมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเวลาตอบมองตรงกลางนะ
ได้
เรามีแบบชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่แบบเดินดูเมื่อกี้
ส่วนตัวชอบข้อมือ เพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับที่ปกติเราใส่เวลาใส่ข้อมือเนาะมันจะค่อนข้างที่จะแบบมีการแบบขัดข้อมือกันบ้าง แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นคอลเลกชันที่แบบเขาออกแบบมาเพื่อให้ melt กับร่างกายมากที่สุดก็คือรู้สึกว่ามันไม่ขัดเลยมันแบบกลืนลงไปเลยค่ะ
สำหรับแอนแอนชอบต่างหูที่แอนใส่อยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสองชิ้นที่เราจะเอาแป้นmix
ค่ะ
and match ได้ค่ะแล้วแอนรู้สึกแอนชอบใส่อะไรที่มัน bold นิดนึงพร้อมกับใส่แบบกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็น everyday ที่มัน elevated ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้ทั้งคู่มาในลุคแบบสวยฉ่ำเลยเอาอย่างแอนก่อนช่วงนี้หุ่นฟิตมากเราแบบเรา fit and firm เพื่อแบบเพื่องานหรือเพื่ออะไรยังไงบ้างคะ
มันมีความรักในการออกกำลังกายอะค่ะมีความรักในการที่แบบได้ challenge ตัวเองได้ยก weight ที่ใหม่ๆที่หนักๆอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปกันเอง
เหมือนพอแบบเราแบบผอมลงอะไรเงี้ยคนก็จะแบบอะยัง real size beauty อยู่หรือเปล่าสำหรับแอนมองว่า real size beauty ของเราตอนเนี้ยมันเป็นยังไง
หนูคิดว่า real size beauty อะมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาอย่างแบบต้องตัวใหญ่ถึงจะ real size หนูพูดมาตั้งแต่วันแรกเลยอะว่า real size มันคือการรักตัวเองในเวอร์ชันที่เราเป็นแต่ว่าไม่ได้แปลว่าหยุดดูแลตัวเองแล้วแบบปล่อยตัวหรืออะไรก็ตามอะค่ะหนูยังยึดใน real size beauty อยู่เพราะมันเป็นเรื่องความมั่นใจเรื่องความรักตัวเองจากข้างในมากกว่า
อันนี้คือแบบว่าเราฟิตเพื่อแบบเตรียมทำงานหรืออะไรยังไงไหมคะอัปเดตหน่อย
ใช้ชีวิตเฉยๆ
แบบมีโปรเจกต์งานอะไรที่แบบว่าต้องแบบฟิตอะไรอย่างนี้ไหม
หนูคิดว่างานที่ทำอยู่ก็ต้องมันก็โลกของความจริงก็ต้องรักษารูปร่างหน้าตาอยู่แล้วอะค่ะก็คิดว่าตามปกติแต่ว่ามันมาเพราะว่ามันรักการออกกำลังกายมากขึ้นตลอดแล้วไปยิมที่ดีที่หนูมีแบบครอบครัวในยิมด้วยค่ะมันเหมือนแบบเป็นบ้านที่สองไปแล้วอะ
มีเทคนิคในการออกกำลังกายยังไงไหมคะแชร์หน่อย
อดทน <chuckles> อดทนแล้วก็หาสิ่งที่เรารักค่ะแล้วก็ทำตามสิ่งที่เรารักเพราะว่าที่ work กับแอนอาจจะไม่ work กับคนอื่นก็ได้มันก็ต้องแล้วแต่โครงสร้างเราแล้วแต่ว่าเราชอบอะไรกล้ามเนื้อเราเยอะหรือยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอย่างโมล่ะคะการดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างแบบลุคสวยฉ่ำตลอด
จริงๆก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ enjoy กับการกินมากแต่เราก็ต้องไม่ใช่ว่า enjoy ทุกวันทุกมื้อเราจะเลือกแบบว่าอะสมมุติอาทิตย์นี้แบบกินเยอะแล้วทุกวันอะกินเยอะแล้วเราก็จะ drop ลงมาแบบมื้อเย็นก็จะแบบเป็นสลัดเลือกเลือกกินมากกว่าเพราะว่าถามว่าเราออกกำลังกายไหมเราจะน้อยคนละ feel กับแอนเพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเราเพราะว่าหนึ่งเลย กล้ามเนื้อเราต้องการความแบบบางๆ lean ๆอะไรแบบนี้เราก็เลยเลือกการกินมากกว่าแล้วก็ถามว่า ช่วงนี้มันจะต้องลดหรือจะเพิ่มอะไรส่วนมากจะเป็นคนที่แบบ ลดกับเพิ่มเนี่ยต่างกันไม่เกิน2โลเสื้อผ้าที่มันใส่แล้วแบบรู้สึกว่าแบบเริ่มแน่นแล้วเราจะรู้ตัวว่าแบบ เบานะเบานะกระดุมทำงานหนักแล้วเราก็จะแบบผ่อนลงเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถามว่าไม่ได้กินเลยไหมไม่ค่ะกินฉ่ำเหมือนเดิม
ดูแลตัวเองขนาดนี้มีแบบแผนจะไปแบบวงประกวดอะไรกับสังเวียนประกวดกับอีกรอบไหมคะ
จริงๆมันก็ช่วงนี้เหรอช่วงนี้มันจะมีอันนี้อยู่Fashion Week ใกล้แล้วก็มันก็จะมีงานเดินแบบเนาะเราก็ต้องแบบฟิตหุ่นนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมุติมันแบบเกิดขึ้นแล้วแล้วเราแบบลดหุ่นไม่ทันอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องแบบเขม่านานหน่อย ทำงานเราก็ต้องเขม่าเยอะเพิ่มขึ้นก็เลยคิดว่าลดหน่อยก็จะดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องเขม่าทั้งวัน
แอนล่ะคะอัปเดตงานหน่อยจะมีอะไรให้ติดตามบ้างงานบันเทิงงานแสดงอะไรต่างๆนอกจากแบบงานเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย
งานเดินแบบ งานเดินแบบงานถ่ายแบบงาน influ อะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่หนูทำหลักๆนะคะแล้วก็ สิ้นปีปีหน้าก็น่าจะมีแบบ move แล้วกันมีอะไรที่หนูน่าจะไป chase my dream ต่อดีกว่าใช่
เขาก็เห็นว่าแอนจะแขวนส้นสูง ถูกต้องไหมอันนี้ทำไมถึงแบบเลือกที่จะแขวนส้นสูงไปแบบหาตามหาความฝัน
หนูความฝันหนู คือ Miss Universe Thailand นะคะแล้วก็ Miss Universe Miss Universe มันก็ไปไม่ได้แล้วอ่ะก็ รักในเวทีที่ทำให้หนูมาอยู่ตรงนี้ได้อะแล้วก็ไม่ได้อยากไปที่ไหน อยากลองอะไรใหม่ๆด้วยค่ะอยากใช้ชีวิตในอีกมุมหนึ่งด้วย
ขออนุญาตถามเรื่องแฟนของแอนชิลีเห็นล่าสุดคือใน TikTok กิ๊กกีบ่นแบบ EP 4จะมาตอนไหนสรุปแล้วรักกันไหมคะ
ก็ เดินทางด้วยกันนะคะเดินทางอยู่ด้วยกันอาทิตย์กว่าๆแบบติดตัวกันเลยอ่ะแล้วมันก็จะมีช่วงที่แบบเรารำคาญเขาก็รำคาญแล้วปกติอะค่ะก็บ่นแบบขำๆแต่ว่าไม่ได้อยากให้คนคิดว่าเขาเป็นแฟนที่แย่นะคะก็เขาดีค่ะแค่ลองขำๆให้ทุกคนเพราะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่หลายคน relate ได้เข้าใจได้ว่ามันจะมีช่วงที่คนแซวว่าหมดโปร
อ่า
แอนชิลีหมดโปรแล้วค่ะ
ใครหมดโปรใครกันแน่คะตอนเนี้ย
ทั้งคู่เลยค่ะ
ก็เลยต้องยกแบบกระเป๋าเองเลย
ยกกระเป๋าเองเลยค่ะแต่หนูเรียนรู้ว่าทีหลังไม่ต้องขอให้เขาไปเลย
อ่า
ไม่ต้องบอกว่าจะยกเอง
ได้
โอเค
ก็ยังรักกันดีเนาะ
รักกันค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฝากผลงาน
ยืนยันสุดท้ายทั้งคู่ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ฝากผลงานของตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ ส่วนโมก็ฝากรายการละกันรายการโต้วาเทยนะคะช่องโคตรคูลก็เป็นรายการที่ถือว่าเป็นรายการ LGBT ช่องทางหนึ่งเป็นรายการหนึ่งที่แบบว่าเปิดให้ LGBT ได้มีแบบเขาเรียกอะไรรันวงการละกันแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากลูกค้าเข้าได้นะคะแล้วก็ฝากฟิลาเอเจนซี่ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ เป็นฟิลาเอเจนเป็นเอเจนซี่ที่รู้สึกว่าทำแล้วแบบเกิดประโยชน์กับสังคมเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอยากผลักดันแบบสังคม LGBT ให้แบบ โลดแล่นวงการแบบเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้เนาะ Pride Month ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือรันวงการจริงๆมิกเฉลิมชงเฉลิมศรีมาหมดเขาแบบครองแบบทุกอย่างแล้วก็เรารู้สึกว่า มันถึงแบบจุดเปลี่ยนผ่านของแบบ LGBT เพราะถ้าย้อนไปแบบ10ปีก่อนยากมากเลยนะที่จะมาแบบรันอยู่ในวงการต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยมันถึงเวลาของ LGBT แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันต้องผลักดันกัน ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แอนค่ะ
ก็ฝากติดตามผลงานของแอนทาง IG ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ของแอนเพื่อความตลกทุกวันเลยค่ะ
จะมีบทเรื่องใน EP 4
<laughs> มีแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวกลับไปถ่ายเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ